ดีใจนะครับที่ได้มาอยู่ในคอร์สอือฮึ รู้สึกว่าเป้าที่เราตั้งไว้มันเกินคาดกว่าที่เราตั้งไว้เพราะจริงๆอ่ะต้องการแค่มาเรียนรู้แต่ถือว่าพอเข้ามาแล้วมันมันเกินกว่าที่เราคาดหมายมันได้อะไรหลายๆอย่างถ้าไม่มีทีมมันก็ มันก็ไม่สำเร็จนะฮะเพราะทุกคนช่วยกันมันก็เลยทำให้เราสำเร็จ
ก็ขอบคุณตัวเองเหมือนกันครับ ที่พาตัวเองมาอยู่ตรงนี้ ก็ตอนแรกก็ตัดสินใจลังเลนานมากว่าว่าจะมาเรียนไหมอะไรเงี้ยเพราะมันก็ ค่าใช้จ่ายเยอะนะครับ พอมาถึงวันนี้เรารู้สึกดีตัดสินใจไม่ผิดที่ที่ได้มาเรียน โอ้ไม่ไม่ผิดหวังเลย มันได้อะไรมากกว่าที่ที่คาดไว้ ชื่นชมทีม นะครับชื่นชมทีมทุกๆคนเลยที่ ที่คอย support กันตลอดเวลาอะไรทุกๆเรื่องทุกๆทุกๆแบบภาวะทุกๆปัญหาทุกๆการ การแก้ไขปัญหาต่างๆเนี่ยทุกคนแบบ ช่วยกันออกความเห็นช่วยกันยื่นมือโดยที่ไม่ต้องขอร้องอะไรเงี้ยมันทำให้แบบ ผ่านทุกอย่างไปได้อย่างแบบไม่เคยติดขัดเลยแม้มันจะเป็นอุปสรรคก็ตามอะไรเงี้ยก็ ชื่นชมทุกคนมากๆครับ
อยากจะขอบคุณตัวเองนะคะที่ตัดสินใจแล้วก็เลือกสิ่งที่ดีที่สุดคอร์สนี้ค่ะที่ที่ที่ตั้งใจแล้วก็มาเรียน จะบอกว่าได้ความรู้กลับไปเยอะมาก สามารถนำไปเป็นอาชีพอาชีพหนึ่งเลยค่ะที่ที่เราใฝ่ฝันว่าเออการที่เราจะทำอสังหาเนี่ยเราต้องเขาเรียกอะไรให้เพิ่มมูลค่าเพื่อที่จะต่อให้เรามีรายได้ให้เยอะขึ้นนะคะ ก็ตัดสินใจถูกแล้วที่ได้มาเรียนกับคอร์สนี้ค่ะ แล้วก็วันนี้ก็ดีใจที่ได้มาเป็นส่วนหนึ่งของทีมนะคะ ก็ชื่นชมทั้งทีมเลยค่ะ ที่ร่วมทำบ้านหลังนี้ให้สวยงาม แล้วก็วันนี้ก็เป็นวันที่โอนนะคะ แล้วก็มีความสุขมากค่ะ
ถ้าอยากชื่นชมก็คืออยากชื่นชมโค้ชมินกับโค้ชบีเป็นคนที่นำนำความรู้ know how connection ต่างๆ มาให้เราอะนะ ซึ่งถามว่าในสังคมทุกวันนี้มันการให้ขนาดแบบร้อยเปอร์เซ็นต์อย่างเงี้ยมันก็ค่อนข้างยากสำหรับปัจจุบันนี้นะ ส่วนใหญ่มันทุกอย่างมันจะเป็น value หมด แต่สิ่งที่มินกับบีให้อ่ะคือมันมันมาก มันมากจนเรารู้สึกว่าเราเอาไปประกอบอาชีพได้เลยอะแล้วเราก็ที่เหลือเราก็ไปต่อยอด โค้ชไม่ทิ้งด้วย คือยังยังดูแลไปเรื่อยๆ มีติดปัญหาอะไรก็โทรหาได้ ก็อยากชื่นชมมินกับกับบีมากๆเลย แล้วก็ขอบคุณที่เราเป็นรุ่นที่หนึ่ง รุ่นรุ่นนี้จะเป็นตัวที่จะเป็นสะพานให้กับคนอื่น ให้คนอื่นเดินเข้ามาแล้วก็ทำในสิ่งที่รักทำในสิ่งที่จะสร้างรายได้ ให้กับครอบครัวหรือกับตัวเอง แล้วก็ทำไปทำมาบางคนอาจจะทำเป็นถึง develop ได้นะ เพราะมันจุดเริ่มต้น มันเป็นพื้นฐานเริ่มต้นที่เราจะทำให้เราไม่จำเป็นต้องก้าวไปกระโดดชิ้นใหญ่ เราเอาชิ้นเล็กๆก่อน แต่สิ่งที่เล็กๆอ่ะมันจะยิ่งใหญ่ในอนาคต ก็ขอบคุณมินกับบีมากๆเลยนะคะค่ะ
ก็ ขอบคุณตัวเอง ขอบคุณที่วันนั้นขอให้มินเปิดคลาสในช่วงโควิด เพราะตอนนั้นมินกับบีบอกว่าช่วงโควิดนะ สอนไปก็เป็นห่วงทุกคนแล้วก็อะไรเงี้ยแต่เราบอกว่าคนที่เข้ามาเรียนเนี่ยบางทีเขาก็มีผลกระทบจากโควิดเหมือนกัน ซึ่งซึ่งเรนัทก็มีผมคนหนึ่งแหละแต่กระทบเต็มๆแล้วเราก็มองว่าจริงๆงาน renovate หรือว่าการอะไรพวกเนี้ยมันสร้างรายได้ให้เราได้ แล้วก็แก้ปัญหาของคนที่มีบ้านไม่ได้ แล้วให้ความสุขของคนที่มีบ้านได้มีความสุขด้วยอย่างเงี้ย เราก็เลยหน้าด้านบอกว่าพี่มินสอนเธอนะครับ แล้วก็มีเพื่อนๆมาเรียนด้วยเป็นห้าคนรู้สึกดีใจมาก แล้วก็ชื่นชมเนี่ยก็คือจริงๆวันนี้ชื่นชมหนึ่งคนผมไม่พอหรอกจริงๆผมชื่นชมทีม แต่ผมต้องชื่นชมสองคนคือ บี แล้วก็มินนะครับที่กล้าที่จะเปิดคลาสสอนพวกเราในช่วงโควิดอะไรเงี้ยก็ชื่นชมมินกับบีครับที่ seeding mindset ที่ดีให้เราอะไรเงี้ยเป็นผู้ให้ให้ก่อนให้จริงๆอ่ะคือคือให้อ่ะก็ขอบคุณครับพูดยาวไปหน่อยแต่รู้สึกว่าตื้นตันครับ แล้วก็ขอบคุณทีมจริงๆ เป็นเป็นเป็นอเวนเจอร์ที่ที่แบบมีหลายฟังก์ชันจริงๆเลย มี Data มี Service นะครับผมมีเจรจา แล้วก็มี Support นะครับผมเป็น เหมือนเหมือน Ranger ห้าสีอ่ะนึกออกแล้ว <laughs> ขอบคุณครับ